สวัสดีครับ วันนี้เรามาให้อาหารน้องปลาที่ ฟาร์มหอยขมรัตนะ แอดแม่สายนะครับ บรรยากาศชิลมากเลยครับ มาเด็กๆป๊าป๊ามาแล้ว อาหารมาแล้วจ้า
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง
ตอนนี้น้องๆปลาซิวมาแล้วนะครับ น้องปลาซิวก็จะชอบกินลำ นะครับ เพราะน้องตัวเล็กกินอาหารเม็ดไม่ได้นะครับ ให้ลำอย่างนี้ ปลาซิวก็จะโตไวนะครับ โตไวนี่ทำก้อยอร่อยมากเลย ความสุขเล็กๆน้อยๆของ คนทำสวนคนทำฟาร์มนะฮะ มาดูบรรยากาศรอบๆของฟาร์มหอย อันนี้เป็นบ่อที่2เนาะบ่อที่3จะอยู่ตรงนู้นนะครับสแลมปิดไว้ แล้วบ่อที่1จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ว่างนะจ๊ะ ใครจะมานอนก็ได้นะจ๊ะ จะมานอนเฝ้าให้ มีรางวัลให้นะจ๊ะ มีระบบไฟฟ้า มีไฟฟ้า220พร้อม มีโซลาร์เซลล์12โวลต์ชาร์จแบตให้พร้อมนะฮะ พัดลมให้ด้วยนะครับ มีแบต2ลูกนะฮะ มีไฟฟ้าพร้อมใช้โซลาร์เซลล์2ชุดนะฮะ ชุดนอนนา นะครับ มีแสงสว่างให้เรียบร้อยนะฮะ หนุ่มๆสาวๆท่านไหนอยากมาใช้บริการนี่ฟรีฮะ ขอให้มานอนเฝ้าหอยอย่างเดียว ใจดีครับ เจ้าของใจดี มีข้าวสาร มีเครื่องครัว มีครกตำส้มตำแสบ โอ้ย สารพัดจะหาแดกได้ครับ บ้านเรา ครกจานชามพร้อมนะฮะ น้ำดื่มพร้อม น้ำแข็งพร้อม ปลาพร้อมนะฮะเอ้ย ปลาไม่ให้เด้อ มา ใครอยากมานอน ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาเด้อ เครื่องเสียงพร้อมนะฮะ โคตรจะอินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ